ถามว่าสุดท้ายคือคำว่าหัวหน้าคืออะไรอ่ะให้แคทย้ำอีกทีหนึ่งมีคนสงสัยเพราะว่าทุกสัมภาษณ์เลยนะในรายการ ไม่ว่าจะเป็นข่าวบันเทิงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ทุกคนก็จะยกให้แคทเป็นหัวหน้าตลอด
คือเอาอย่างนี้ดีกว่า คือต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลย เพราะว่าในชีวิตในกองเราอะค่ะ มีทุกคนร่วมนับเป็นร้อยคนเนาะ ถึงไหมเกือบ
อืม เกือบฮะ
เกือบเนาะ
อืม
เกือบ ซึ่งจะไม่มีใครเรียกว่าแคท หรือว่าซอนญ่าเลยในกอง ทุกคนจะใช้สรรพนามเดียวกันคือหัวหน้า
อืม
แล้วคือพี่แอนอะก็จะชอบแบบเหมือนแบบ เฮ้ยหัวหน้ามา เอามามามา
อืมหัวหน้ามาเตรียมบอกผมจะมีวอผมเหมือนอารักขาให้มาเฮ้ยเดินลงลงแล้วเฮ้ย
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เตรียมทางเฮ้ยไอ้เตรียมไอ้อาหารถึงยังเฮ้ย คุยกัน
แต่เขาล้อเล่นกันคือจริงๆ
อ่าเป็นล้อเล่นกันแซวกันเล่นๆคือบางทีผมเหนื่อยใช่ไหมอยากกลับบ้านก่อนว่าหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ายกกองให้หน่อย
ทุกคนให้เกียรติแหละค่ะ คือหัวหน้ามีข้อดีนะตำแหน่งเนี้ย เหมือนเป็นตำแหน่ง
จริงๆหัวหน้าทำได้อะ
ตำแหน่งหัวหน้าห้อง
ยกกองก็ยกมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบผมชอบแซวน้องบอกหัวหน้าขี้เกียจเล่นแล้วหัวหน้ายกกองให้หน่อย
ไม่ยกกองแต่ว่า ก็คือถ้าหัวหน้าพูดทุกคนต้อง
ใช่ทุกคนจะฟังหัวหน้า
ต้องฟัง
อืม
อย่าให้หัวหน้าขึ้นนะ
ขนาดพี่เพชรยังเรียกหัวหน้าครับผม
เออ เอาสินะ